อุ๊ย แล้วก็ไฟก็ไหม้ไอ้ทัพพีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับผักหลายอย่างเลยค่ะ ผักจากภาคเหนือนะคะ มีมีพี่ส่งมีพี่จากภาคเหนือส่งมาให้ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกมะนอยค่ะ มินก็ไม่เคยกินครั้งแรกเลยทุกอย่างมินยังไม่ได้ชิมนะคะ ลูกมะนอยค่ะ มะนอยลวก แล้วก็อันนี้ยอดมันแกวลวกค่ะ มีสองอย่างที่แปลกนะคะ แล้วก็ส่วนผักอันนี้พอดีพี่เขาส่งมาแล้วแบบ ขนส่งอ่ะเขาส่งช้าค่ะ ผักอันนี้มันก็เหลือแต่ยอดใบมันร่วงหมดมินก็เลยเหลือแต่ยอด ตอนแรกว่าจะเอามา ต้มจิ้มน้ำพริกเหมือนกันก็เลยเอามาทำเป็นซุปค่ะ เป็นยอดผักฮากค่ะ <laughs> มินต้องจดไว้นะ เพราะว่ามินจำไม่ได้ เพราะมินไม่เคยกินเลยนะคะ เป็นเป็นผักจากภาคเหนือนะคะ มะนอยนี่คือครั้งแรกเลย เขาบอกว่ามันเป็นตระกูลอ่าเป็นตระกูลมะระขี้นกค่ะ เป็นตระกูลมะระขี้นก ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ search Google เลย เพราะว่ามินลองไป search Google แล้วมินถึงรู้ว่ามันเป็นตระกูลของอ่า ตระกูลของมะระขี้นกค่ะ ก็แล้วก็มีบวบ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะนี่ แล้วก็น้ำพริกมะเขือเผา นี่น้ำพริกมะเขือเผาค่ะ น้ำพริกมะเขือเผาแบบใส่กุ้งค่ะใส่กุ้งแห้งตัวเล็กๆช้อนซุปเหมือนเดิมต้องช้อนใหญ่ๆนะคะ ช้อนเล็กๆกินไม่เป็น ยอดมันแก้วนี้น่าสนใจมากเพราะว่าไม่เคยกินเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ใครมินว่าวันนี้มินแสบมือแน่ๆแต่ไม่เป็นไร พริกสดนี้ใส่ไว้แบบว่าเพื่อความสวยงามเฉยๆนะไม่ได้แบบว่า <laughs> เอามาทำอะไรนะ นี่ จริงๆแล้วใส่มะเขือเยอะมากมะเขือเอ่อมะเขือเปราะค่ะ หอมกุ้งมากๆ เดี๋ยวมิ้นไปคลุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ขยำเรียบร้อยแล้วอย่างแรกเลยที่มิ้นอยากกินนะคะอันนี้เลยยอดมันแกว เป็นยังไงนะมาลุ้นเอาเพราะว่ามิ้นจะยังไม่ชิมก็คือจะมาชิมพร้อมๆกับ ทุกคนเลย อืม โอเคนะ เหมือนผักลวกทั่วไปเลย ถามว่ารสชาติออกขมๆนิดๆค่ะ ต่อไปนะคะมิ้นจะลองกินมะนอยนะคะมิ้นยังไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะมิ้นเสียวๆว่ามันจะขม อืม หวาน หวานหวานขมๆค่ะ ข้างในมันเป็นแบบ แบบนี้ค่ะ อืม ลูกมันอร่อย อ่าคนใต้จะเรียกว่าอะไรมิ้นไม่แน่ใจแต่ว่ามีภาษาใต้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ภาษาใต้ เรียกเป็นเรียกเป็นแบบชื่อใต้อะค่ะ อันนี้มะนอยชื่อ ภาคเหนือ อืม อร่อย อืม หวานหวาน แล้วก็อันนี้ ซุปผักฮากค่ะ อืม ผักฮากนี่ใบมันจะหอมมาก ทุกอย่างมิ้นไม่เคยกินนะคะ <laughs> หมายถึงว่าผักอะ น้ำพริกอร่อยมากน้ำพริกหอม มิ้นไม่อยากกินกับข้าวเลยอยากกินแต่ผัก ทุกวันนะเนี่ยนะเอาจริงๆมิ้นอยากกินข้าวกับแค่ผักอย่างเดียวเลยนะแต่ว่ามันไม่ได้เรา <laughs> จะไม่มีสารอาหารแบบไข่อะไรอย่างเงี้ย ยอดมันแก้วนี่แปลกดีนะ มิ้นไม่เคยรู้เลยว่ายอดมันแก้วเนี่ยกินได้ด้วย อืม ขมๆค่ะ เอาขมๆ อืม เดี๋ยวผัดบวบน้อยใจ จริงๆไม่ต้องมีผัดบวบก็ได้นะ ตอนที่มิ้นทำกับข้าว แต่ว่าแบบ นิดนึงต้องมีนิดนึง อืม ลูกมะนอยนี่อร่อยมาก ครั้งแรกค่ะ อืม หัวไชเท้าดองนะคะ ที่มิ้นบอกว่าน้ำซาวข้าวกับ น้ำซาวข้าวกับเกลือ ไม่ต้องเอาน้ำซาวข้าวไปต้มนะคะ ไม่ต้องเอาเกลือไปทำอะไรเลย เหมือนเราดองพวกหอมดองอะไรเงี้ย เหมือนกันเลยค่ะ แบบนั้นแหละ ดองเหมือนกัน วิธีเดียวกันนั่นแหละค่ะ เริ่มจะนิ่มแล้ว เพราะว่า มันเป็นอาทิตย์แล้วไง มันเก็บได้ไม่นานนะ อืม แปลกมาก ยอดมันแก้ว ครั้งแรก <laughs> มิ้นเป็นคนที่กินผักอะไรก็อร่อยหมดอะ มันนอน จะกินผักยอดอันนี้บ่อยนะ เพราะว่า เราลวกไว้แล้วใช่ไหมมันจะเก็บไม่ได้ เราต้องมีซุปเพราะว่า แก้ติดคอ <laughs> กินแล้วแบบว่ากินข้าวอย่างเดียวนี่มันจะติดคอไง ไม่มีอะไรสด อันนี้เป็นใบของหัวไชเท้าดองค่ะ จะบอกน้ำพริกขยำข้าวอร่อยมากใช้มะเขือเปราะเอาไปเผาเผาให้เปลือกมันดำเลยนะคะแล้วก็ลอกเปลือกดำๆออก แล้วก็เอามาตำใส่แล้วก็ใส่กุ้งแห้งค่ะ เอาออกก่อน ครั้งแรกกับการกินมะนอย มีคนเหนือหลายๆคนดูมิ้นอยู่นะ อร่อยมากๆ อืม อร่อยจนพูดไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าอร่อย จะบอกว่า ได้ยินเสียงไอไหมคะ มีพี่คนนึง ไม่ได้นินทาเขานะ สงสารเขามากเลย เขาไอทั้งวันทั้งคืนเลยไม่รู้เขาเป็นอะไร รู้เลยว่าเขาคงต้องเจ็บหน้าอกแน่ๆ บางทีมิ้นตื่นขึ้นมาแบบประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ย มิ้นได้ยินเสียงแบบพี่เขาอะ ไอแบบโอ้สงสาร อืม น้ำพริกอร่อยมาก นี่เห็นไหมมันเหลือแต่ยอดแบบ ก้านยอดมันนะคะ ใบแทบมันจะไม่มีละ ผักหัก พรุ่งนี้จะกินข้าวกับ ขนุนอ่อน ขนุนอ่อนบ้านมิ้นกินทั้งเปลือกนะคะถ้าเป็นกรณีที่เป็นขนุนอ่อนแต่ถ้าเป็นขนุนที่แก่ก็คือเราก็จะลอกเปลือกออกแล้วเราก็จะเอาไปต้ม แล้วก็จิ้มน้ำพริก แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นขนุนอ่อนๆขนุน ลูกอ่อนๆนะคะ กินทั้งเปลือกเลย แล้วก็ ขนุนอะไอ้ตรงก้านมันเห็นไหมคะเวลามันจะมีลูกแล้วตรงจุกมันนะคะ จะบอกว่าอันนั้นนะอร่อยมากตรงจุกมันนะเอาไปต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกลอก คือเวลาเราต้มแล้วแล้วใช่ไหมคะ เราลอกข้างๆมันไอ้เปลือกมันนะคะแล้วก็มาจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก มิ้นถาม มิ้นเห็นพ่อมิ้นกินแล้วมิ้นก็บอกเอาพ่อ รู้ได้ไงว่ากินได้อะไรเงี้ยพ่อบอกว่าเห็น คนกะเหรี่ยงเขากินกันอะไรเงี้ยก็เลยกินตามเขา อืม มะนอย คนใต้เอาไปแกงส้มหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ ตระกูล เหมือนตระกูลบวบด้วยอารมณ์เหมือนเวลาเรา เหมือนบวบเหมือนบวบลวกอะค่ะ อารมณ์คล้ายๆกัน ไม่ได้กินหอมเลย บางคนบอกว่ากลัวเผ็ดเราจะกินเผ็ดทำไมก็ชอบกินเผ็ด <laughs> จะให้ทำยังไงล่ะก็ชอบกินเผ็ด เอาขมขมนิดนึงนิดนิดนิดนะคะ อุ้ย ขมขมมนหวานพูดไม่ถูกอะรสชาติอะ พริกนี่ถามว่าเผ็ดมากไหมไม่ได้ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะเพราะว่าเราใส่มะเขือเทศเออไม่ใช่ มะเขือเปราะเยอะค่ะ หมดไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ โอเคค่ะวันนี้มิ้นขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาชมคลิปมิ้นแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ติชมได้เลยนะคะ ไม่ต้องติชมมิ้นถึงแบบเรื่องอื่นนะคะติชมมิ้นเรื่องการกินกันอะไรเงี้ยได้เลยแต่ว่าบางคนเนี่ยโอ้โห คือแบบ ไม่อยากจะพูด <laughs> โอเคค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ